เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน เสียงธรรมจากวัดนวมินทร์ลียงฝรั่งเศส สำหรับวันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่องการเป็นพระธรรมทูต ที่จะเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ ทั้งในประเทศไทยเองและก็ต่างประเทศ การเป็นพระธรรมทูตเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวได้หลายอย่าง นะ หนึ่งก็คือ เรื่องความรู้นะ ในเรื่องหรือว่าสถานที่ที่เราจะต้องไปเราจะต้องมี สอง เรื่องความอดทน นะ เพราะว่าเมื่อเราไปอยู่ในสถานที่ต่างๆแล้วเราไม่รู้ว่า ตรงนั้นจะเป็นอย่างไร เราก็พร้อมที่จะปรับตัว แล้วก็ อดทน เช่น นะ อาตมามาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย อากาศก็ จะหนาว นะอากาศจะร้อน อาจจะไม่เหมือนกับ ที่เราเคยอยู่ที่ประเทศไทย แม้แต่ ความ สะดวกสบาย เหมือนที่อยู่เมืองไทยก็อาจจะมี ญาติโยมมาคอยอุปถัมภ์จะเดินทางไปไหนก็มีรถมอยมารับมาส่ง แต่ที่ ต่างประเทศหรือว่าที่ฝรั่งเศสนี่ก็ จะมีโยมบางคนบางท่านนะก็มาอุปถัมภ์อยู่แต่ว่าจะมาได้เป็นบางวันหรือบางครั้งเพราะว่าที่ต่างประเทศนั้นเขาทำงาน กันเป็นชั่วโมงทำงานเป็นวัน จะลางานหรือว่าจะหยุดงานแต่ละครั้งนั้นต้องคิดหนักนะเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นพระธรรมทูตเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ศึกษาวัฒนธรรมประเพณีในส่วนนี้ด้วยนะ แล้วก็ข้อที่3ก็คือเตรียมความพร้อมในเรื่อง องค์ความรู้นะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ธรรมนะทางธรรมหรือว่าทางโลกก็ดีเช่นธรรมะที่เราจะเอาไปแนะนำญาติโยม แล้วก็ กิจกรรมแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าบางครั้งบางคราวเราก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ ด้วยวาจาแต่เราก็อธิบายได้ด้วยการกระทำ อันนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพระธรรมทูตที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ขออำนวยพร